Rylanor เป็น Contemptor Dreadnought แห่ง Emperor's Children Space Marine Legion ผู้ตอนสมัยยังเป็น Space Marine คือรุ่นแรก ๆ ที่ถูกดัดแปลง ได้เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับ Emperor of Mankind และ Primarch Fulgrim ในสนามรบมาก่อน เขาเป็นฮีโร่ของเหล่า Emperor's Children ในสมัยที่กองยานของ Emperor บุกไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ รวบรวมมวลมนุษยชาติเป็นหนึ่งในสงคราม Great Crusade ในช่วงศตวรรษที่ สามสิบ หลังจากนั้นไม่นานจากการต่อสู้กับพวกเอลดา เรเลนอร์ก็บาดเจ็บสาหัส ร่างกายไม่สามารถซ่อมแซมได้ และด้วยความรู้และความเคารพอันมากล้น เขาจึงได้ถูกนำร่างเข้าไปติดตั้งในหุ่น Contemptor Pattern Dreadnought และหลายสิบปีต่อมา ก็ทำหน้าที่เป็น Ancient of Rites ดูแลขั้นตอนการประกอบพิธีกรรมต่างๆให้กับ Legion และยังคงถือเป็นหนึ่งใน Honor Guard ของ Primarch Fulgrim แม้ร่างกายจะกลายเป็น Dreadnought ไปแล้วก็ตาม แต่แล้ว Ancient Rylanor ก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงความวิปริตในตัว Primarch Fulgrim และ Legion ของเขา หลังสงครามปราบดาวเลียที่พลังงานแห่ง Chaos ของ Slaanesh เทพแห่งตัณหา ได้เริ่มแปดเปื้อนครอบงำ Emperor Children Legion และในสงครามดาวอิสวันทรี Ancient Rylanor ก็เป็นหนึ่งในทีมหัวหอกที่ Primarch Fulgrim ออกคำสั่งให้ลงไปบนพื้นดาวด้วยเช่นกัน สงครามอิสวันทรีเนี่ยถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ว่าเป็นสงครามการก่อกบฏครั้งแรก การเปิดเผยตัวต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกของ War Master Primarch Horus Lupercal บิดาของเหล่า Sons of Horus Legion และเหล่าพี่น้องคือ Primarch Fulgrim แห่ง Emperor's Children Primarch Angron แห่ง World Eaters และ Primarch Mortarion แห่ง Death Guard Legion พวกเขาทั้งหมดก้าวสู่วิถีแห่ง Chaos และได้ส่ง Space Marine ทุกนายใน Legion ของตนที่ถูกสงสัย ถูกบันทึกรายชื่อว่ายังจงรักภักดีต่อ Emperor of Mankind ให้ลงไปยังพื้นดาว เพื่อจะได้ปล่อย Virus Bomb ลงไปฆ่าพวกภักดีให้สิ้นทั้ง สี่ Legions ในการโจมตีครั้งเดียว ซึ่ง Primarch Fulgrim แห่ง Emperor's Children ก็มองเห็นอย่างชัดเจนว่า Ancient Rylanor ยังคงมีความจงรักภักดีต่อ Emperor อย่างเหลือล้น จึงได้ส่งเขาและลูกๆ ที่ยังภักดีลง Drop Pods ไปฆ่าทิ้งบนดาวอิสวันทรีนี้ด้วยเช่นกัน ระเบิด Virus Bomb ถูกปล่อยลงมาจากกองยาน พราก แปดพัน ล้านชีวิตบนดาวอิสวันทรี รวมถึงชีวิตของเหล่า Space Marine ทั้ง สี่ Legions ที่ไม่สามารถหลบหนีเข้าที่กำบังซีลอากาศได้ทัน หลังจากที่ไวรัสได้กัดกินทุกสิ่งมีชีวิตบนดาว และคายแก๊สออกมาปกคลุมทั่วชั้นบรรยากาศ ฮอรัสก็สั่งยิงลงมาจากยาน แก๊สทั้งหมดที่ปกคลุมดาวก็ระเบิดบึ้ม ดาวทั้งดวงกลายเป็นลูกบอลเพลิง ทำลายทุกอย่างบนดาวจนกลายเป็น Dead World แห่งซากปรักหักพังไปในที่สุด แต่เหล่าผู้ทรยศก็ยังต้องตกใจ เพราะพวก Loyalist Space Marine ที่ยังภักดี และหลบเข้ากำบังได้ทันนั้นยังมีชีวิตอยู่ จากภารกิจที่ควรจะจบลงไปแล้ว กลับยืดยาวเพราะเหตุผลหลายประการ หลังจากนั้นต่อไปอีกถึง สาม เดือน ตลอดช่วง สาม เดือนแห่งสงครามบดขยี้พวกภักดีนั้น Contemptor Dreadnought Ancient Rylanor ยังคงยืนหยัด และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความภักดีทุกที่ที่เขาไปออกรบ เหล่า Space Marines ผู้ภักดีจะกู่ร้องและได้รับกำลังใจอย่างล้นหลาม แม้ว่าพวก traitor กองกบฏจะประกาศว่าเรเลนอร์นั้นตายไปแล้วสักกี่ครั้ง เขาก็จะปรากฏตัวในสนามรบต่อไป ร่างของหุ่น Dreadnought ที่รับการโจมตีเข้าไปอย่างต่อเนื่องก็เริ่มพังลงไปเรื่อยๆ และสุดท้ายก็ไม่มีใครเห็นหรือได้ยินจาก Contemptor Dreadnought Rylanor The Ancient of Rites อีกเลย หนึ่งหมื่น ปีผ่านไป ณดาว Planet of the Sorcerers ของเหล่า Thousand Sons Space Marine Legion ในส่วนลึกของ Eye of Terror เขตแดนพายุมิติวาร์ป ที่นั่นมี Thousand Sons Sorcerer นายหนึ่ง เขามีชื่อว่ามาลิน วิสตาริโอ วิสตาริโอกำลังเห็นนิมิต ในชั่วพริบตานั้น เขาเห็นนิมิตดาวที่ไร้ชื่อดวงหนึ่ง มันเป็นดาวที่ตายแล้ว มีแต่ซากปรักหักพังอันว่างเปล่า ซึ่งวิสตาริโอเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไร มันก็แค่วันอังคารวันหนึ่งใน Eye of Terror นิมิตเศษเสี้ยวแห่งอนาคตอันไร้ประโยชน์ จนกระทั่ง ราชันยักษ์สีแดง Daemon Primarch Magnus the Red The Crimson King อยู่ดีๆก็ปรากฏตัวพามลุกเป็นไฟด้วย psychic ลอยละล่องตัวใหญ่ยักษ์อยู่ในหอคอยที่พำนักของวิสตาริโอ เขาจึงได้รู้ว่างานเข้าเสียแล้ว ไป แมกนัสออกคำสั่ง ใส่ใจในข้อความ จงตามหาผู้ส่งสาร สองคำสั่งง่ายๆ ใส่ใจในข้อความ จงตามหาผู้ส่งสาร แต่สำหรับ Sorcerer Vistario มันเป็นภารกิจที่น่าปวดหัวนัก เศษเสี้ยวนิมิตที่ไร้ความหมาย เหมือนให้งมเข็มในมหาสมุทรที่ใหญ่เท่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือก และด้วยเหตุนี้ Thousand Sons Sorcerer สามตน เมอร์ชิต อัคทา และวิสตาริโอ จึงต้องออกเดินทางไปสู่ความว่างเปล่า กางแผนที่ psychic นั่งทำสมาธิ พยายามย้อนความทรงจำกลับไปหาเศษนิมิตของดาวไร้ชื่อดวงนั้น หลายต่อหลายปีในมิติวาร์ปที่กาลและเวลาบิดผัน ในที่สุดวิสตาริโอก็ได้ยินมัน มันเป็นเสียง เสียงของบางสิ่ง จากเสียงกระซิบ ดังจนกลายเป็นเหมือนเสียงตะโกน และตำแหน่งของมันก็ได้เปิดเผยออกมา เสียงนั้นมันร้องว่า The Ancient awaits ผู้โบราณกำลังเฝ้ารอ ทั้งสามเดินทางมาถึงดาว Dead World ดวงหนึ่ง ทุกอย่างบนดาวดวงนี้ได้ตายไปหมดแล้ว บนพื้นดาวเนี่ยถูก Orbital Bombardment ยิงลงมาจากชั้นบรรยากาศทำลายจนย่อยยับ เหลือแต่ซาก Thousand Sons ทั้งสามใช้ทุกวิถีทาง ออกเดินทางไปทั่วเพื่อตามหาที่มาของเจ้าของเสียง และพวกเขาก็ได้ยินมันอีก The Ancient awaits ผู้โบราณกำลังเฝ้ารอ ทั้งสามเดินลึกเข้าไปสู่ใจกลางของซากเมือง พวกเขาระมัดระวังตัวเต็มที่ เพราะสิ่งที่ Daemon Primarch แมกนัสสั่งให้มาตามหาต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปสู่กับดัก แต่ Primarch สั่งมายังไงก็ต้องลุยต่อไป พวกเขาสะกดรอยของพลังจิตที่เสียงนั้นได้ทิ้งไว้ ลึกลงไปใน dungeon ของซากตึกมากมายหลายชั้น จนพบกับหลุมหลบภัยขนาดเล็กแห่งหนึ่ง ในความมืดที่ปลายห้องโถง ทั้งสามมองเห็นซากยานอวกาศขนาดเล็ก ถูกซากของตึกถล่มทับจนเสียหายจอดพังอยู่หนึ่งลำ และในระหว่างที่ Thousand Sons ทั้งสามกำลังโต้เถียงกันอยู่นั่นเอง พวกเขาก็ต้องหุบปากในทันที เพราะที่ปลายห้องตรงซากยานเกิดการเคลื่อนไหวบางอย่าง มีเศษหินกลิ้งกลุกๆ มีเสียงโลหะเคลื่อนเอียดอาร์ต ทั้งสามตนสะบัดปืน bolter ของตนขึ้นมาตั้งท่าพร้อมยิง วิสตาริโอเพ่งพลังจิตเข้าไปในความมืดมองหาจิตของศัตรูที่หลบซ่อนอยู่ และแล้วก็มีพลังบางอย่างวุบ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 ยิงอัดเข้ามาใส่ร่างของวิสตาริโอ คลื่นพลังที่เขาไม่คุ้นเคย มันรุนแรงและอาฆาต อวัยวะภายในทั้งหมดของเขาถูกกระทบกระเทือนเสียหาย หัวใจสำรองของเขาถูกกระตุ้นให้ทำงานในทันที วิสตาริโอ อักท่าตะโกน วิสตาริโอยกมือของตนขึ้น รวบรวมจิต สร้างโล่กำบังขึ้นมาปกป้องตน จากพลัง psychic attack ลึกลับตรงหน้า แล้วเสียงกึกก้องกังวานปริศนานั้นก็เงียบดับลง ข้าไม่เป็นไร เขาลุกกลับขึ้นมายืน ของเหลวจากภายในไหลทะลักออกมาทางเกราะส่วนลำคอของเขา เมื่อกี้มันอะไรเนี่ย เมอร์ชิดถามขณะพยายามลุกขึ้น นั่นมันไม่ใช่ psyker อักท่าพูด ไม่ใช่ วิสตาริโอพูดก่อนจะออกคำสั่งให้บุกไปข้างหน้า เขาสังเกตเห็นการสั่นสะเทือน ฝุ่นและซากอาคารร่วงหล่นจากเพดานทำให้เขานึกขึ้นมาได้ เมื่อกี้มันไม่ใช่ psychic มันคือ sonic มันคือคลื่นเสียง คลื่นเสียงอุบาทว์ที่ชั่วร้าย น่ารังเกียจ และถ้าเมื่อกี้เกิดมีรอยปริแตกของชุดเกราะ Power Armor ของพวกเขาที่ไหนสักแห่งแล้วก็ ป่านนี้พวกเขาคงหูหนวกสูญเสียโสตประสาทไปแล้ว เมื่อทั้งสามเข้าไปใกล้ซากยานเล็ก พวกเขาก็ต้องตกใจกับภาพตรงหน้า ณ ที่แห่งนั้น นอนอยู่ข้างซากยานในความมืด มี Contemptor Pattern Dreadnought ตนหนึ่ง ปกคลุมไปด้วยฝุ่นที่หนาเตอะ มองไม่ออกว่าเป็นของหน่วยไหนกองทัพใด อาวุธทั้งมือซ้ายและมือขวา ปืน Assault Cannon และกรงเล็บ Power Fist ต่างชี้ขึ้นฟ้าเหมือนมันต่อสู้จนตัวตาย ขาก็ขาด ลำตัวฝั่งซ้ายยุบเข้าไปอย่างสาหัส จน marine ข้างในไม่น่าจะมีชีวิตอยู่อีกแล้ว หุ่นรบกำลังนอนทับอะไรบางอย่างอยู่ ฝังอยู่ใต้กองหิน มีสายไฟสายเคเบิลมากมาย เชื่อมต่อจากยานอวกาศเล็ก สู่หลายสิ่งหลายอย่างในบริเวณนั้น ทั้งตัวของ Dreadnought ทั้งอุปกรณ์อาวุธประหลาดข้างๆหุ่น และสิ่งที่มันนอนทับอยู่ใต้ซากหินด้วย Dreadnought งั้นหรือ อักท่าลดอาวุธลงเล็งมันไว้ วิสตาริโอดุ พร้อมเพ่งพินิจไปที่อาวุธแปลกประหลาดตรงหน้า มันดูเหมือนเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ ที่ถูกดัดแปลงโดยคนวิปริต สีบนอาวุธได้เลือนหายไปแล้ว แต่มันต้องเคยมีสีที่ฉูดฉาดประดับประดาไว้บาดสายตาอย่างยิ่ง อาวุธยังเดินเครื่องอยู่เลย มีพลังงานไหลเวียนภายใน พร้อมจะยิงออกมาได้ตลอดเวลา วิสตาริโอกำลังมองหาวิธีที่จะปลดมัน อย่า เสียง Dreadnought ดังขึ้นอย่างน่าขนลุก วิสตาริโอสะดุ้งสุดตัวยกอาวุธ bolter ขึ้นมาเล็ง นิ้วพร้อมจะเหนี่ยวไกวีกรวบ ทันใดนั้นเอง ซากหุ่น Dreadnought ที่จมฝุ่นอยู่ตรงหน้า ก็หันปากกระบอกปืน Assault Cannon เล็งมาที่วิสตาริโอ และมืออีกข้างที่เป็น Power Fist ก็ได้คว้าจับร่างของเมอร์ชิดเอาไว้ในพริบตา อักท่าที่ยืนห่างออกไปถือ bolter เล็งไปที่โลงของ Dreadnought แต่ก็ไม่มีทางเลยที่จะทำลายมันได้ไวพอที่จะช่วยชีวิตสหายอีกสองตนเอาไว้ได้ เจ้าไม่ใช่เขา Dreadnought พูดต่อ นานแสนนาน ข้าเฝ้ารอ ลืมเลือนชื่อ ลืมเลือนเหล่าพี่น้อง มีแต่ความเกลียดชัง การแก้แค้นที่เหลือไว้ในตัวข้า จากน้ำเสียงของ Dreadnought บ่งบอกชัดเจนว่ามันไม่ได้สื่อสารมาเป็นเวลานานมากแล้ว การได้ใช้เสียงของตนสื่อสารกับสาม Space Marines ตรงหน้าทำให้ความทรงจำในการออกภาษาพูดของมันกลับมาอีกครั้ง เจ้ามาจาก Legion ใด Dreadnought ถาม สิบห้า วิสตาริโอตอบ บุตรของแมกนัสเดเรดยักษ์ตาเดียว ราชันสีแดง จอมมหาเวท เจ้าแห่งพรอสเปโร Legion ที่ สิบห้า เป็นอย่างไรบ้างในเพลานี้ บอกข้าทีว่าเจ้าไม่ได้ตกหลุมพรางเฉกเช่นเดียวกับเหล่า Brothers ของข้า บอกข้าทีว่าเจ้ายังยืนหยัดและอยู่เคียงข้างบิดาของพวกเรา เขาไม่รู้ วิสตาริโอตกตะลึงและคิดอยู่ในใจ หลายต่อหลายปีที่ติดอยู่ข้างล่างนี่ เขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นภายนอก วิสตาริโอก็ตอบกลับไป เหล่า Thousand Sons ยังยืนหยัด เดรดนอตได้ยินดังนั้นก็ตอบกลับ ข้าอาจจะพังและใกล้สิ้นใจ แต่ข้าสัมผัสได้ถึงการบ่ายเบี่ยงในน้ำเสียงของเจ้า ท่านคงไม่ชอบความจริงที่เกิดขึ้นนัก วิสตาริโอตอบ ข้าชอบหรือไม่นั้นไม่สำคัญ ความจริงคือทุกสิ่งที่เรามี มันคือโล่กำบังต่อความโป้ปด เมื่อความจริงสามารถถูกบิดเบือนให้กลายเป็นอาวุธ ไม่มีสิ่งใดที่ดีงามจะยืนหยัดอยู่ได้ Emperor ได้สอนข้าไว้ แต่น้อยนักในหมู่เราที่จะนำบทเรียนนั้นมาใส่ใจ หรือเข้าใจว่ามันสำคัญสักเพียงใด วิสตาริโอรู้ดีว่าถ้าพูดอะไรผิดไปแม้แต่คำเดียว ไอ้ปืนตรงหน้ากับ Power Fist ที่อยู่ข้างๆ ชีวิตของพวกเขาคงจะจบสิ้นในทันที เจ้าชื่ออะไร มาลินวิสตาริโอแห่งโควิเด Fellowship แล้วท่านล่ะ ข้าคือ He Who Remembers ผู้มีหน้าที่จดจำ หรือข้าก็เคยเป็น ผู้วิเศษแต่โบราณท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อมนุษย์ลืมเลือน พวกเขาจะถึงคราวเคราะห์ แต่ความทรงจำของข้าก็แตกสลายเหมือนร่างกายของข้าแล้วในเวลานี้ วัตถุประสงค์ของข้า ข้าเคยมี มันคือการล่วงรู้ มันคือการจดจำ ตัวอย่างจากการก่อนหล่อหลอมปัจจุบัน เหตุการณ์ในอนาคตกระตุ้นให้นึกถึงอดีต วิสตาริโอได้ฟังก็งง และถามต่อว่า แล้วท่านต้องรู้สิ่งใดกันเล่า เดรดนอตได้ฟังดังนั้นก็ของขึ้น เจ้าถามว่าข้าควรต้องรู้สิ่งใดอย่างนั้นหรือ แกรกเสียงกระสุนถูกบรรจุในปืน Assault Cannon ดังจนเด่นชัด Legion ที่ สิบห้า ไม่มีเจ้าหน้าที่ในการรู้อย่างนั้นหรือ มันคือการเห็นทุกสิ่ง ข้าเคยรู้ทุกสิ่งที่สำคัญ ชื่อ วันที่ สถานที่ เหตุการณ์ในอดีต คำสาบานที่เคยกล่าว คำอธิษฐานของผู้ไร้ศรัทธา ข้าคือผู้ที่จดจำ ข้าคือ Ancient of Rites และในวินาทีนั้นเอง ที่ญาณแห่งการรับรู้ได้กระแทกเข้าใส่วิสตาริโอ เขาหันไปเหลือบมองห้องโถงโดยรอบ จิตของเขาย้อนกลับไปที่พื้นดาวที่พวกเขาเดินผ่านมา โลกที่ถูกทำลายด้วยสงคราม ระเบิดทั้งหลายที่ตกลงมาจากชั้นบรรยากาศ เมืองทั้งเมืองที่ถูกทำลายโดยราบคาบไปพร้อมๆกับเหล่าทหารที่ปกป้องมัน ข้า ข้ารู้จักชื่อของดาวดวงนี้ วิสตาริโอนึกออกแล้ว ใช่แล้ว แน่นอนว่าเจ้าต้องรู้ ฮอรัสได้กรีดมีดลงบนหัวใจของทุก Legions ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่นี่หรือไม่ก็ตาม ที่นี่คืออิสวันทรี ใช่ และท่าน ท่านก็คือ วิสตาริโอไม่อยากจะเชื่อ ข้าคือ Ancient Rylanor Dreadnought พูดออกมาในที่สุด วิสตาริโอรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดี เรื่องราวของสงครามการกบฏของ War Master Horus ได้ถูกบันทึกไว้โดยละเอียด เหตุการณ์ที่ดาวอิสวันทรีนี้ คือสงครามแรกที่เหล่า Space Marine Legions เข่นฆ่ากันเอง ในช่วงเวลานั้น Magnus the Red ได้ส่งเหล่า Thousand Sons ของตนมากมาย กลุ่มแล้วกลุ่มเล่าในการค้นหาความจริง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสงครามครั้งนี้ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้ที่ได้ต่อสู้ในสงครามครั้งนั้น เล่าถึงเหล่า Space Marines ฝั่งภักดี World Eaters Death Guard Sons of Horus และ Emperor's Children ที่ต่อสู้ยืนหยัดเป็นเวลานานหลายเดือนก่อนจะถูกสังหารจนหมดสิ้น เหตุใดท่านถึงไม่หลบหนี วิสตาริโอถาม ข้าก็อยากอยู่ แต่แรงกระแทกของดาวอิสวันที่ตายลงมันยาวนานกว่าที่คาดคิด หลังคาของอุโมงค์ได้ถล่มลงมากักขังข้าไว้ในนี้อย่างที่เจ้าเห็น วิสตาริโอหันไปที่อาวุธและถาม แล้วนั่นอะไร เรนอก็ตอบว่า อาวุธบางอย่างที่ใช้พลังคลื่นเสียงโซนิก อดีตพี่น้องของข้าค้นพบที่แห่งนี้และพยายามจะฆ่าข้า พวกเขาทำไม่สำเร็จ แต่พลังของอาวุธนี้ก็ทำให้ข้าพิการและอยู่ในสภาพที่เจ้าเห็นนี่ แล้วท่านก็ดัดแปลงมันให้เป็นเครื่องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออย่างนั้นหรือ วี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  จักรกลเดรดนอตส่งเสียงเหมือนมันกำลังหัวเราะ ขอความช่วยเหลืองั้นหรือ เปล่า มันคือเหยื่อล่อ วิสเตริโอก็งง ล่อสิ่งใดกัน ยังไม่ทันจะขาดคำ บางสิ่งบางอย่างก็ได้ปรากฏตัวขึ้น มันเลื้อยผ่านซากหินมาในความมืด เสียงการเลื้อยนั้นส่งความหวาดกลัวไหลเป็นความเย็นไปตามกระดูกสันหลังของวิสตาริโอ เพื่อล่อข้า ใช่ไหมล่ะเรเลนอร์ วิสตาริโออ้าปากค้าง เมื่อได้เห็นร่างของอสุรกาย คล้ายอสรพิษขนาดยักษ์ใหญ่โตมหึมา มันมีแขนหลายข้าง ลำตัวคดเคี้ยว งดงาม ผมยาวสลวยสีงาช้าง พาดอยู่บนชุดเกราะสงครามแกะสลักสีม่วงอันโดดเด่น ในที่สุด ฟูกริม Dreadnought Rylanor เอ่ย ร่างของ Daemon Primarch Fulgrim ผู้บูชาเทพสลาเนชแห่งเคออส ปรากฏอยู่ตรงหน้าทุกคน ร่างของมันใหญ่โตและเปี่ยมไปด้วยพลังที่เหนือจินตนาการ มันเฝ้าดูและฟังพวกเขามานานเท่าไหร่แล้วกันแน่ Ancient Fulgrim เริ่มพูด ก่อนจะเลื้อยร่างอันใหญ่โตของมันเข้ามาใกล้ เจ้าช่างดูแย่ น่าสมเพชจริงๆ เกิดอะไรขึ้นกับท่าน Primarch ของข้า เรเลนอร์รู้สึกสะอิดสะเอียนกับสิ่งที่ได้เห็นตรงหน้า ท่านกลายเป็นสัตว์ประหลาด ฟูกริมเห็นนั้นก็พูดกลับว่า พูดโดยเศษเนื้อที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยเครื่องจักรพิสดารนี่นะหรือ ฟูกริมค่อยๆเลื้อยไปรอบๆทั้งสี่ตน ดวงตาของเขาเหมือนไข่มุกที่ไร้ตาดำ ไร้วิญญาณ ไม่หลงเหลือสิ่งใดเลยที่เคยทำให้เขาดูยิ่งใหญ่ในอดีต เหตุไฉนแมกนัส ถึงได้ส่งลูกที่ต่ำต้อยของมันมาที่อิสวันทรี เจ้าไม่ได้เรียนรู้สิ่งใดเลยหรือจากการทำลายล้างของพวกหมาป่าที่พรอสเปโร เจ้าน้องฤาษีของข้าควรจะรู้ได้แล้วว่าการเสือกของมันมีแต่จะนำมาซึ่งความหายนะ วิสตาริโอได้ยินดังนั้นก็พยายามจะรีดเสียงของตนเองออกมา พวกเราได้ยินข้อความของเขา แย่หน่อยนะสำหรับเจ้า ฟูกริมเสยะยิ้ม เมอร์ชิตเนี่ยยังอยู่ในอุ้งมือของเดรดนอตวิสตาริโอก็ยังถูกปืน Assault Cannon เล็งอยู่ ส่วนเมอร์ชิตก็ยังยืนแข็งทื่อ ปืนจ่อไปที่เดรดนอตอยู่อย่างนั้น ฟูกริมเลื้อยเข้าไปใกล้เดรดนอตเรเลนอร์ เอาล่ะ สหายเก่าของข้า เจ้าเรียกร้องความสนใจของข้าได้สำเร็จแล้ว เจ้าอยากให้ข้าได้ฟังอะไรล่ะ ช่วยทำให้มันเพลิดเพลินซะหน่อยนะ อย่างไรซะ เจ้าก็มีเวลานับพันปีเลยที่จะฝึกมัน เรนอร์ปล่อยร่างของเมอร์ชิตลง ก่อนจะดันตัวเองให้ตั้งตรง ปากกระบอกปืนก็หันไปเล็งที่ฟูกริมที่เลื้อยไปมาอยู่แทน วิสตาริโอส่งกระแสจิตบอก Brother Thousand Sons ทั้งสอง จงเตรียมพร้อม และพวกเขาก็ส่งกระแสจิตตอบรับ ดุจดังนาฬิกาทราย ฝุ่นและซากปรักหักพังเริ่มไหลหล่นจากร่างของเรนอร์และอุปกรณ์ที่เขานอนทับอยู่ ปรากฏให้เห็นสายเคเบิลที่เชื่อมต่อระหว่างตัวเดรดนอตและแป้นควบคุม วิสตาริโอเห็นก็รู้ทันทีเลยว่านั่นคือสิ่งใด Rylanor เริ่มเอ่ยวาจา มันผ่านไปนานนับพันปีแล้วเชียวหรือ ใช่แล้ว นึกถึงเวลาเหล่านั้นที่สูญเสียไปสิ เกียรติยศทั้งหมดที่ถูกเพิกถอน ชัยชนะทั้งหลายที่ถูกปฏิเสธ ฟูกริมกล่าว วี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  Rylanor หัวเราะอีกครั้ง เกียรติยศ เจ้าคิดว่าข้าเฟ้นหาเกียรติยศอย่างนั้นหรือ เจ้าเข้าใจลีเจียนของตนได้น้อยนิดเหลือเกิน ใช่ ข้าได้ทำให้สิ่งที่ข้าอยากให้เจ้าได้ยินที่สุดนั้นสมบูรณ์แบบแล้ว ฟูกริมเอื้อมมือออกไปจะสัมผัส Rylanor Rylanor ก็พูดต่อ และถึงแม้ว่าข้าจะมั่นใจว่าเจ้าจะต้องเพลิดเพลินกับมัน แต่มันไม่ใช่ข้าหรอกที่จะพูดสิ่งนั้นออกมา เมื่อ Rylanor พูดจบ ฟูกริมก็ได้เห็นสิ่งที่ Dreadnought แอบซ่อนเอาไว้ ไม่ ฟูกริมหลุดพูดออกมา เหมือนกับว่าคำพูดนั้นจะหยุดสิ่งใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ Rylanor ก็พูดว่า ใช่ นั่นคือคำสุดท้ายของเขา ก่อนจะส่งสัญญาณจากร่างของตนไปจุดหัวจรวดระเบิดไวรัสบอมจากสงครามอิสวันทรีที่มีพลังทำลายล้างทุกสิ่งที่มีชีวิตของดาวทั้งดวง และในเสี้ยววินาทีก่อนเหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้น วิสตาริโอผู้มีญาณวิเศษมองเห็นอนาคต เขาเกิดนิมิตเห็นหัวจรวดตรงหน้าระเบิด Life Eater Virus Bomb แห่งการทำลายล้างออกมาฆ่าทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณหายไปในพริบตา เขาก็ใช้กระแสจิตส่งออกไปว่าออกทาออกทาก็ใช้พลังของตนหยุดห้วงเวลาตรงหน้าเอาไว้ ระเบิดที่ไฟกำลังค่อยๆลามออกมาจากจรวดโอบล้อมร่างของ Dreadnought Rylanor เอาไว้ก็ช้าลงกลายเป็น slow motion ข้าหยุดมันไว้ได้ไม่นานออกทาตะโกนผ่านกระแสจิต ทั้งวิสตาริโอและเมอร์ชิตต่างรวมพลังจิตประสานพลังเป็นหนึ่งเดียวส่งพลังให้ออกทายื้อเวลาตรงหน้าเอาไว้ให้นานที่สุดฟูกริมเห็นดังนั้นก็หัวเราะ <laughs> แค่นี้นะเหรอ เจ้าล่อข้ามาเพื่อจะฆ่าข้างั้นสินะ Rylanor พยายามจะกดยิง Assault Cannon ใส่ฟูกริม ผู้ซึ่งพุ่งเข้าไปบดขยี้ปากกระบอกปืนจนพังก่อนที่มันจะได้ปล่อยกระสุนออกมา ข้าไม่คิดแบบนั้นฟูกริมเอ่ย ก่อนจะกระชากแขนปืนของ Dreadnought Rylanor จนขาด เจ้าทรยศพวกเรา Rylanor แผดเสียง ลูกของเจ้า เจ้าพาพวกเรามาตายที่นี่ สิ่งนั้นไม่อาจให้อภัยได้ ไม่มี เจ้าต้องตายด้วยมือของข้า ความยุติธรรมของ Emperor จะถาโถมเข้าใส่เจ้า แม้แต่ฟูกริมผู้ส่องสว่าง ก็ไม่สามารถหลบหนีจากไวรัส Life Eater ได้ ฟูกริมยื่นตัวเข้ามาใกล้ Rylanor แล้วส่ายหัว เจ้าอยากให้ข้าตายงั้นหรือ ทำไมล่ะ เพราะเจ้าคิดว่าข้าทรยศเจ้างั้นหรือ ลีเจียนหรือ โอ้ Rylanor ความคิดของเจ้าช่างคับแคบนัก ถ้าเจ้าได้เห็นพวกเราในเวลานี้ ความงดงามที่พวกเราเป็น เราส่องสว่าง พวกเราทุกคนดุจพระอาทิตย์ที่โชติช่วง Fulgrim เอื้อมตัวลง ลอดใส่มือทั้งสองเข้าในร่องชุดเกราะของ Dreadnought ที่ฉีกเปิด เขายิ้มแล้วหลับตา แลบลิ้นออกมา ก่อนจะสอดใส่มือเข้าไปลึกยิ่งขึ้น อ้า เจ้าอยู่ที่นั่นเอง เปียกแฉะและดิ้นพล่าน ข้าสัมผัสได้ถึงความตื่นตระหนกของเจ้า มันช่างอร็ดอร่อยเสียจริง แขนข้าง Power Fist ของ Rylanor พุ่งเข้าไปโจมตีใส่ Fulgrim ที่หัวไหล่ แต่ด้วยพลังการชะลอเวลาของออกทาทำให้การโจมตีไม่เกิดผลใดๆ Fulgrim หัวเราะร่า ก่อนที่แขนถือดาบอีกข้าง จะตวัดตัดแขน Power Fist ของ Rylanor จนหล่นลงมากองกับพื้น อย่าทำแบบนี้ Dreadnought กำลังโกรธจัด ทำไมล่ะ ข้าเป็น master ของเจ้า ข้าจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ข้าจะขยี้เจ้า หรือจะยกเจ้าขึ้น กลับคืนสู่ Legion ยอมรับของขวัญจากองค์ชายแห่งความมืด แล้วเจ้าจะได้เดินคู่เคียงข้างตัวข้าอีกครั้งหนึ่ง กลับมามีร่างเนื้ออีกครั้ง เจ้าจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นสหายเก่าของข้า ข้าจะปั้นเจ้าให้กลายเป็นอะไรที่สวยงาม เป็นเทพเจ้าในสายตาของพวกมนุษย์เหล่านี้ ไม่มีวัน สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ระหว่างเรา คือเราจะตายไปด้วยกัน Dreadnought คำราม ข้าคือ Rylanor แห่ง Emperor's Children Ancients of Rites Venerable แห่ง Palatine Host ข้ารับใช้อย่างเต็มภาคภูมิของจักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ ผู้เป็นที่รักของทุกคน ข้าขอต่อต้านเจ้า บัดนี้และตลอดไป Fulgrim ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะร่าอ๋อข้าขอโทษ เมื่อกี้ข้าฟังเหมือนข้ากำลังยื่นข้อเสนอตัวเลือกให้กับเจ้าอย่างนั้นหรือ ข้าจะสร้างเจ้าขึ้นมาใหม่ brother เจ้าจะเป็นผลงานชิ้นเอกของข้า ตัดภาพกลับมาทางฝั่ง Thousand Sons ทั้งสาม พวกเราจะทำยังไงดี เมอร์ชิตตะโกนออกมาทางกระแสจิต วิสตาริโอสัมผัสได้ถึงความอาฆาตพยาบาทสุดชั่วร้ายของ Fulgrim และความรู้สึกของเขาที่กำลังสนุกสนานกับความเจ็บแค้นของ Rylanor และการได้เห็นความไร้ประโยชน์ของเหล่า Thousand Sons ทั้งสามในเวลานี้ ซึ่ง Primarch แมกนัสก็เคยเล่าให้วิสตาริโอฟังมากกว่าหนึ่งครั้ง ถึงความหยิ่งยโสโอหังกวนประสาทของ Fulgrim ที่มีมากมายตั้งแต่ก่อนเขาจะกลายเป็นปีศาจซะอีก แต่เหนือสิ่งอื่นใด มากเสียยิ่งกว่าความชั่วร้ายของ Fulgrim สิ่งที่วิสตาริโอสัมผัสได้ คือความภาคภูมิใจและเกียรติยศของ Ancient Rylanor ความยิ่งใหญ่อันเป็นแกนหลักของชายผู้นี้ ผู้ไม่ยอมโอนอ่อนต่อสิ่งใดทำให้เขาต้องต่อสู้กับพี่น้องของตน และฝังร่างอยู่ใต้พื้นดาวที่ตายแล้วนี้ หมกมุ่นอยู่ในความบ้าคลั่งแบบนี้ มานานนับหมื่นปี ในทางกลับกัน เมื่อวิสตาริโอมองไปทาง Primarch Fulgrim เขากลับไม่พบคุณค่าใดๆเลยในตัวของเจ้าปีศาจ ในชั่วพริบตานั้น ด้วยสายใยแห่งพลังที่เชื่อมถึงกัน เหล่า Thousand Sons ก็รับรู้ถึงการตัดสินใจของวิสตาริโอ วิสตาริโอระเบิดกระแสจิตส่งไปถึง Fulgrim Primarch Fulgrim Rylanor น่ะเขาคู่ควรจะได้รับสิ่งที่ดีมากกว่าตัวเจ้า Fulgrim เหลือบหันมองวิสตาริโอ ดวงตาที่เคยส่องสว่าง บัดนี้กลับมืดดำเต็มเปี่ยมไปด้วยยาพิษ วิสตาริโอก็พูดทางกระแสจิตต่อว่า เขาคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีมากกว่าพวกเราทุกคน พร้อมกับยกปืน bolter ขึ้นมา แล้วยิงเข้าใส่หลังหัวของออกทาศีรษะของออกทาระเบิดถึงแก่ความตายในทันที และเวทมนต์ที่ชะลอเวลาของระเบิด Life Eater Virus Bomb ก็ได้คลายตัวออก สิ่งสุดท้ายที่วิสตาริโอได้เห็นก็คือเปลวไฟ และอีกครั้งที่ทุกสิ่งมีชีวิตบนดาวอิสวันทรีก็ได้ถูกไวรัสบอมเผาทำลายจนสิ้นซาก เมื่อเวลาผ่านไป ก็ได้มีเงามืดปรากฏขึ้นในใต้ซากตึกแห่งหนึ่ง เศษเถ้าถ่านที่คดเคี้ยวคล้ายอสรพิษ ก่อตัวขึ้นด้วยสายใยแห่งพลังที่ผิดธรรมชาติ ต่อให้เป็นไวรัสร้ายแรงที่สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีโบราณ ก็มิอาจทำลายสิ่งที่พลังงานแห่งความมืดของมิติวาร์ปได้สร้างขึ้น ร่างกายของ Primarch Fulgrim กำลังถูกถักทอขึ้นมาใหม่ แต่ดวงวิญญาณของ Fulgrim นั้นกลับแตกสลายพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ เพราะไม่มีความเจ็บปวดใด การทำร้ายใด บาดแผลใด ที่จะทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอย่าง Primarch Fulgrim ได้ นอกเสียจากการต่อต้าน การปฏิเสธความสง่างาม และดีเลิศของตัวมันเอง และนั่นก็คือชัยชนะสุดท้ายของ Ancient Rylanor